วันนี้จะได้สกูตเตอร์ใหม่แล้วนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะน้องเกลลี่ได้สกูตเตอร์ใหม่แล้วนะคะน้องเกลลี่ซื้อมาเนาะอันนี้เป็นสกูตเตอร์เราซื้อจากร้านของเล่นเลยนะคะอันนี้นะมีเสียงแล้วก็มีไฟมีเพลงด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูไฟกันนะคะกับเพลงเนาะว่าจะเป็นเพลงอะไรมาเกลลี่เปิดไฟกันเร็วนี่นะคะที่เปิดไฟอยู่ด้านล่างนะคะ นี่
จะเปิดกันเลย
นี่ไฟสวยมากๆเลยนะคะ ถ้ายิ่งตอนเย็นๆค่ำๆนะจะสวยมากๆกว่านี้อีกนะคะ มีไฟตรงที่จับนะคะ แล้วก็ล้อเลยนะคะน้องเกลลี่ก็ยังไม่เคยเล่นเลยนะ รอบนี้เป็นรอบแรกนะคะ ซื้อมาแล้วก็มาเล่นเลยนะคะ อันนี้จะเป็นลายอะไรลูก เป็นรูปอะไร
เจ้าหญิง
เจ้าหญิงบาร์บี้ แล้วก็มีนางเงือกด้วย ใช่ไหม
นี่แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ใช่
ไปที่เบาะนั่งของเด็กสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดปุ่มข้างล่างนี้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ